สวัสดีค่ะ น้องตะวัน นางสาวจินนัทบุญยะ อายุ 16 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิตค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูนะคะ เดินแบบ acting รำไทย แล้วก็เป็นนักกีฬาเทควันโดสายดำดั้ง 2 ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเทควันโดนะคะ คือตะวันเนี่ยเข้าการเล่นเทควันโดตั้งแต่อายุ 6 ขวบเลยค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยตะวันเป็นเด็กที่อ่อนแอมาก คุณแม่ก็เลยอยากหาแบบว่ากิจกรรมให้ตะวันไปทำแล้วตะวันก็ลองเล่นดู พอเล่นไปเล่นมาเหมือนแบบเริ่มแข่งเริ่มอะไรมันก็เลยกลายเป็นแบบสิ่งที่ตะวันรักมากๆ ส่วนผลงานในวงการบันเทิงของหนูนะคะ ที่หนูภูมิใจเป็นเวทีแรกเลยเนี่ยก็คือ Miss Palladium Model Search ค่ะ การแต่งตัวของหนูนะคะ ถ้าเป็นสไตล์ที่ตัวเองแบบชอบมากๆเลย คือตะวันชอบใส่อะไรที่มันฟูฟูมุ้งมิ้งสีชมพูแบบพาสเทลอะไรประมาณนี้ค่ะ นิสัยแปลกๆของตะวันนะคะตะวันเป็นคนที่แบบเวลาหงุดหงิดอะจะไม่หงุดหงิดจนน่ากลัวตะวันเป็นคนที่หงุดหงิดแล้วแบบจะดูเหมือนแมวมากๆบางทีเพื่อนรำคาญอะไรมันก็จะดูแปลกๆอะว่าแบบทำไมแบบหงุดหงิดแล้วไม่เหมือนคนอื่นเลยประมาณนี้ค่ะ ศิลปินที่ตะวันชอบนะคะ ตะวันชอบเยอะมากๆเลยตะวันไม่รู้ว่าตะวันชอบใครบ้างอะเพราะแบบว่าชอบไปหมดเลย ถ้าศิลปินระหว่างเกาหลีกับไทยนะคะตะวันชอบเกาหลีค่ะ ชอบลิซ่าจริงๆเขาก็เป็นคนไทยแหละ แต่ว่าหนูเห็นแบบเขามีผลงานแบบทางเกาหลีเงี้ยหนูชอบฟังเพลงเขาแบบมากๆ แล้วหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าเอาแบบอย่างมากๆเลยค่ะหลายๆอย่างเขามีความอดทนด้วยหนูก็แบบอยากอดทนได้แบบเขาก็เลยชื่นชอบมากๆแบบ go inter อะไรประมาณเนี้ยเวลาว่างนะคะ หนูเนี่ยชอบคุยกับเพื่อนค่ะ ทั้งแชททั้งโทร แต่ช่วงนี้แบบชอบเข้า Clubhouse เป็นพิเศษค่ะ เข้าทั้งเช้าบ่ายเย็นเลย ถ้าหนูติดเกาะ 3 อย่างที่หนูจะเอาไปนะคะ ก็คือโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ 2 บัตรประชาชนอีก 1 อย่างที่จะเอาไป อาหารขนม ติดเกาะแล้วก็ต้องมีของกินด้วย เพราะว่าขาดของกินไม่ได้ค่ะ ติดเกาะ อาหารคาวแล้วก็ของหวานนะคะตวนชอบของหวานมากกว่าค่ะ เพราะแบบตวนชอบกินแบบ honey toast บิงซูไอศครีมอะไรประมาณนี้จะชอบของหวานมากที่สุดเลย กลางวันกับกลางคืนเหรอคะ ส่วนตัวหนูชอบกลางคืนมากกว่า เพราะว่ามันรู้สึกเงียบดีอะเพราะกลางวันอะมันแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย สิ่งไหนที่ทำให้หนูไม่ได้นอนตอนกลางคืนเหรอคะ แมวหนูนะคะ คือแมวหนูอะเขาจะไม่นอนตอนกลางคืนเขาจะนอนกลางวัน แล้วพอหนูเอาโคโค่เนี่ย <laughs> เข้ามานอนด้วยอย่างเงี้ยหนูก็จะนอนแล้วเขาก็จะแบบแง้วแง้วเดินมาวอลแวร์แบบเหยียบหัวเหยียบโน่นเหยียบนี่มันนอนไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องตื่นขึ้นมาเล่นโทรศัพท์ตลอดเลย เพราะอะไรหนูถึงชอบแมว หนูชอบอะมันดูขี้อ้อนดี หนูชอบแบบขนน้องมันปุกปุย แล้วหนูอะชอบอะไรที่มาอ้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องอะขี้อ้อนมากเลย หนูก็เลยชอบแมวด้วยความแบบผูกพันตั้งแต่เด็กด้วยแบบเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ๆ เลย หนูชอบคนอายุน้อยกว่า หนูไม่ชอบแบบรุ่นพี่อ่ะ เราจะรู้สึกเราเป็นเด็ก ถ้าคุยกับคนที่อายุน้อยกว่า เราจะเหมือนแบบว่ามันก็เหมือนคุยเล่นกันอะไรเงี้ย มันไม่มีเรื่องเครียดหรือแบบมีอะไรมาบัฟกันอ่ะ หนูเพิ่งเข้ามานะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเอ็นดูหนูด้วยนะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ จะพยายามทำให้เต็มที่เลย ติดตามหนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ